ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีพฤษภประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปีนี้ชาวราศีพฤษภถือว่าเป็นปีแห่งการมีเคราะห์มีภัย ผมจึงนำท่านมาในที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มีมนต์ขลังมีพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพิทักษ์รักษาในจังหวะที่มาอัดเรื่องราวของดวงชะตาของท่านเพื่อให้ท่านได้ล่วงรู้ก่อนใครจะได้วางแผนให้พ้นเคราะห์โพยภัยครับณที่แห่งนี้เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองสุพรรณบุรีวัดแค ผมยืนอยู่ ในที่อันเป็นมงคลคือวิหารมหาอุด ที่มีอายุยืนยาวกว่าห้าร้อยปีที่ขุนแผนเคยมาทำพิธีอันเป็นมงคลณ วิหารมหาอุดแห่งนี้มีหลวงพ่อพระพุทธมงคลอันศักดิ์สิทธิ์เป็นหลวงพ่อพระประธานในวิหาร ในวิหารแห่งนี้ขรัวตาคงซึ่งเป็นเกจิอาจารย์มีชื่อเสียงแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนได้ประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นานานับประการ ปีนี้ท่านมีเคราะห์มีภัยท่านต้องมากราบไหว้หลวงพ่อพระพุทธมงคลองค์นี้ท่านจะหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโพยหมดภัยฟันธงครับ นี่แหละครับเรื่องสำคัญต้องบอกให้ได้รู้กัน ปีนี้จะไปที่ไหนก็ไปตามที่ไปกับครอบครัวแต่ต้องแอบดอดมาหรือต้องซุ่มมาต้องหาโอกาสหาจังหวะที่จะมาที่วัดแคตำบลรั้วใหญ่ ที่อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีให้ได้ แล้วถ้าใครเกิดราศีพฤษภไม่มากราบมาไหว้หลวงพ่อพระพุทธมงคลที่วิหารมหาอุดแห่งนี้ เดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยไม่แนะนำไม่บอกในสิ่งที่เป็นมงคลที่ทำให้ท่านหมดทุกข์โพยภัยเอาละครับ ปีนี้ราหูกำลังจะโคจรเล็งดวงชะตาของท่าน หลังวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม มีเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ว่าอเสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุราภูมิเมนอัสดาว่าไว้จันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ราหูเล่าโทษแท้ประเหินหิน อาภัพอาภัพอัปภาคให้โทษแท้ประเหินหินโอ้โหมันอาภัพมันทุกข์ ดวงตก ประกอบกับหลังวันที่สี่พฤษภาคมดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นตัวแทนแห่งโชคลาภและดาวตัวช่วยดาวคุณธรรมโคจรเป็นวินาศกับดวงชะตาของท่านแปลว่าดาวตัวช่วยอยู่ในมุมอับดาวมารอยู่ในมุมเล็งโอ้โห ก็เหมือนกับแขวนพระมาทุกวันแล้ววันที่จะถูกมารร้ายเล่นงานเนี่ยลืมแขวนนั่นเอง หลังพฤษภาคมเป็นต้นไปจนถึงปลายปีดวงมีเคราะห์มีภัย เอาละครับเพราะนั้นการเรียนเนี่ย ต้องตั้งใจใฝ่เรียนตั้งใจสอบทุ่มเทงดการเที่ยวเตร่เฮฮากับเพื่อนฝูงงดการเที่ยวกลางคืน ก่อนวันที่สี่พฤษภาพอจะสอบเข้าเรียนต่อศึกษาต่อได้ตามที่ปรารถนาหลังจากนั้นต้องเก็บเนื้อเก็บตัวต้องระวังตัวต้องระวังเพื่อนที่ชักจูงไปทางที่ไม่ดีครับ เรื่องของการงานชาวราศีพฤษภในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปีนี้อย่าลาออกใครตกงานอยู่ต้องทำใจเลยมีงานอะไรพอทำได้แล้วไม่ผิดศีลธรรมและข้อกฎหมายทำไปเลยนะครับถ้าจะลงทุนทำการค้าอย่าทำ ถ้าเกิดเจ้านายกดดันตึงเครียดอดทน ข้าราชการต้องเข้มงวดกวดขันในเรื่องของระเบียบปฏิบัติอย่าทำอะไรที่ผิดระเบียบปฏิบัติท่านจะถูกบทลงโทษถูกกฎแห่งกรรมเล่นงาน ส่วนท่านที่เป็น พ่อค้าแม่ขายต้องระวังนักงดการขยับขยายการลงทุนเพิ่มเติมระวัง การเล่นหุ้นการร่วมหุ้นต้องระวัง ทางออกก็คือต้องมาไหว้หลวงพ่อพระพุทธมงคลและมาอธิษฐานในวิหารมหาอุดจะได้อุดซึ่ง เคราะห์และภัยที่จะเข้ามาและที่สำคัญหน้าหลวงพ่อพุทธมงคลมี เป็นโอ่งน้ำมนต์ไว้หนึ่งโอ่งเขาจะเตรียมเอาไว้ให้เขาจะเสกในช่วงต้นปีโอ่งน้ำมนต์ที่หน้าหลวงพ่อพระพุทธมงคลเอาไปอาบตัวจะทำให้ทุกข์และภัยหมดไปครับเรื่องของการเงินในปีนี้เมื่อเคราะห์และภัยมีมาการเงินก็มีเรื่องให้เสียเงินถูกล่อลวงหลอกลวงต้องบริหารเรื่องการเงินด้วยความรัดกุมห้ามให้ใครหยิบยืมอย่าลงทุนเพิ่มเติมจะได้เงินคืนยากความรักก็มีเกณฑ์การพลัดพรากเจ็บปวดรวดร้าวเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในปีนี้นะครับใครเป็นโสดครองตนเป็นโสดต่อไปเพราะคนที่เข้ามาจะหลอกลวงคุณ ส่วนใครที่มีครอบครัวแล้วต้องประคับประคองอดทนชวนกันไปทำบุญไปไหว้พระบุญกุศลจะกำจุนเกื้อกูลให้เคราะห์และภัยนั้นเบาบางนะครับ เรื่องของความรักเนี่ยผมเห็นว่าปีนี้ท่านอาจจะมีเคราะห์และภัยเพราะเคยทำกรรมเก่ามาเคยพากลูกพากพ่อเขา เคยทำแท้งปีนี้นะครับควรที่จะมาเขียนใบขอขมานกรรมเพื่อทำพิธีอุทิศบุญกุศลทักษิณานุปทานตั้งโลงอธิษฐานแล้วก็ทำพิธีสวดเทศและก็เผาโลงศพให้กับดวงวิญญาณเด็กทำแท้งทั่วราชอาณาจักรที่วัดแคมีพิธีใหญ่ ควรจะมาทำบุญอย่างนี้เรียกว่าบุญทักษิณานุปทานให้ดวงวิญญาณเด็กเร่ร่อนที่มีการประกอบพิธีอย่างนี้ทุกปีผมมาเป็นเจ้าภาพมาร่วมพิธีกันนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลโดยตรงที่วัดแคเรื่องของความรักที่พัดพรากความทุกข์ในความรักจะได้คลี่คลายเพราะกรรมเก่าที่เคยมีมาด้วยบุญวาสนาที่ท่านได้สร้างขึ้นใหม่นั่นเอง สุขภาพมีเกณฑ์การเจ็บไข้ได้ป่วยและอุบัติเหตุต้องหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้คุ้มครองตัวเท่านั้น แล้วสร้างบุญสร้างกุศลปีนี้หนึ่งพลาดไม่ได้และไม่ควรจะพลาดหาโอกาสมากราบมาไหว้หลวงพ่อพระพุทธมงคลวิหารมหาอุดวัดแค ที่สำคัญที่วัดแคมีพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏและหลวงพ่อพระพุทธสุวรรณภูมิอยู่ที่พระอุโบสถแต่ที่สำคัญต้องมาที่วิหารหลวงพ่อพระพุทธมงคลก่อนแล้วมากราบมาไหว้มาขอพรเอาน้ำมนต์ในโอ่งสององค์ด้านหน้าไปอาบตัวไป ประพรมที่ทำงานร้านค้าบ้านของท่านจะเป็นมหามงคลครับเขาจะเสกส่งท้ายปลายปีเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เอาไว้แล้วจะน้ำมนต์เก่าๆที่ได้เสกมาหลายพิธีมาใส่เอาไปให้เป็นมงคลสอง หาโอกาสไปกราบไหว้บรมครูหมอชีวกโกมารภัจจ์ณวัดลอยเคราะห์วัดลอยเคราะห์จังหวัดเชียงใหม่ แต่ที่สำคัญท่านควรจะมีมหามงคลสี่ประการนี้ติดตัวตลอดทั้งปีคือหนึ่งหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดที่ศักดิ์สิทธิ์ในพศนี้ ที่เป็นพระใหม่แต่ศักดิ์สิทธิ์เสกในรอบสิบปีนี้และเสกอยู่ทุกปีเป็นนับยี่สิบพิธีณวัดไตรมิตรโดยพระเดชพระคุณพระเทพภาวนาวิกรมนำเกจิอาจารย์มาปลุกเสกตั้งแต่หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมยังมีชีวิตอยู่ยังไม่มรณภาพตั้งแต่หลวงปู่ทิมวัดพระขาวเป็นหลวงปู่ทวดที่ศักดิ์สิทธิ์ณวัดไตรมิตร เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผงดินกากยายักษ์ศักดิ์สิทธิ์นักมีไว้ประจำรถไว้ประจำตัวจะแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุสองท้าวเวสสุวรรณ จากวัดจุฬามณีพระอาจารย์อิฐและท้าวเวสสุวรรณหลังดวงชะตาเมืองของสถาบันพยากรศาสตร์ สามพระขุนแผนของวัดแคแห่งนี้ต้องมีไว้ประจำตัวจะได้มีเสน่ห์เป็นที่รักแก่คนโดยทั่วไปท้าวเวสสุวรรณมีไว้ภูตผีปีศาจไม่หลอกไม่ลวงนะครับไม่หลอกลวงไม่ทำให้ท่านหลงหรือกลัวหรือตกใจเกิดอุบัติเหตุเนี่ยต้องมีเลยท้าวเวสสุวรรณกับหลวงปู่ทวดจะทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุและเกิดการหลอกลวงจากภูตผีปีศาจพระขุนแผนทำให้เป็นที่รักของคนโดยทั่วไปดวงตกแต่มีคนรักเทวดารักเทวดารักใครไม่เป็นไรสี่ มีแล้วรวยคือพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏพิธีเสาห้ามีไว้แล้วเป็นมหามงคล เพิ่มอีกหนึ่งรายการรายการที่ห้าคือ พระผงรูปหล่อของบรมครูหมอชีวกโกมารภัจจ์มีครบห้าประการจะมีเหตุเพศภัยนานาประการใดๆที่เกิดขึ้นรวมทั้งมากราบไหว้สามสถานมงคลที่ผมได้แนะนำรับรองว่าจะเป็นมหามงคลคุ้มครองบุญญาราศีให้ชาวราศีพฤษภที่มีเหตุเพศภัยพ้นเหตุเพศภัยและมีความสุขสวัสดีกับร้ายกายดีโชคดีต้อนรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อย่างแน่นอนฟันธงครับ